สวัสดีค่ะ เหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งจะพามาชมที่สวยราคาถูกนะคะ พิกัดอยู่ตำบลพรหมณีอำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะคะ ขนาดเริ่มต้นนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางวานะคะ ราคาเริ่มต้นตารางวาละ สามพันสองร้อย บาท ราคานี้ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนนะคะ ที่ดินแปลงสี่แปลงนี้จะเป็นที่ดินโฉนดคุดแดงนะคะ เจ้าของแบ่งไว้ทั้งหมดสี่แปลงนะคะ หรือใครจะรวมเป็นผืนใหญ่ผืนเดียวเลยก็ได้นะคะ ก็ขายยกเหมือนกันเป็นผืนใหญ่ เจ้าของล้อมรั้วไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมที่ดินค่ะ ตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ที่หน้าแปลงของเรานะคะ หน้าแปลงของเรานะคะ ถนนสาธารณะจะกว้าง สิบ เมตรเลยนะคะ แปลงที่หนึ่งนะคะ กับแปลงที่สี่ตรงรถจอดนะคะ จะติดถนนสองด้านนะคะ ด้านหน้าถนนสาธารณะ สิบ เมตร ด้านข้างมีถนนสาธารณะอีก แปด เมตรนะคะ อันนี้แปลงที่หนึ่งกับแปลงที่สี่นะคะ ส่วนแปลงที่สองกับแปลงที่สามก็จะติดถนนสาธารณะ สิบ เมตร เฉพาะด้านหน้าเนาะ ตัวที่ดินของเราถ้าหันหน้าออกถนนคอนกรีต คอนกรีตจะสุดพอดีที่ดินของเราเลยนะคะ ถ้าหันหน้าออกถนนคอนกรีตเนี่ยจะเป็นทิศเหนือนะคะ แล้วก็ลูกค้าได้วิวภูเขาแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นวิวภูเขานะคะ แปลงที่หนึ่งนะคะ จะขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบหก ตารางวานะคะ อันนี้จะเป็นแปลงที่หนึ่ง หน้ากว้างนะคะ ประมาณ สิบเก้า เมตร แนวยาวนะคะ ด้านนี้ สามสิบสาม เมตรเนาะ เจ้าของเนี่ยเขาล้อมรั้วล้อมแปลงใหญ่เลย ที่สี่โฉนดไว้นะคะ แปลงใหญ่เนี่ย ห้าเจ็ดแปด ลูกค้าสามารถซื้อแปลงใหญ่ได้เลย แล้วก็ได้ราคาพิเศษนะคะ ถ้าซื้อยกสี่แปลงนี้นะคะ รวมผืนทั้งหมดเลยเนี่ย เจ้าของให้ราคาพิเศษนะคะ ตอนนี้เจ้าของมีราคาก็คือถูกสุด สามพันสองร้อย นะคะ กับ สามพันห้าร้อย แต่ถ้าลูกค้าซื้อหมดเลยเนี่ยค่ะ มาคุยราคากับเจ้าของได้เลยนะคะ อันนี้แปลงที่หนึ่งจะตารางวาละ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบหก ตารางวานะ นี่แปลงที่หนึ่ง ที่ดินเป็นที่ดินถมแล้วนะคะ ลูกค้าจะมาปลูกบ้านก็สามารถปลูกได้เลยนะคะ ประปามีเข้านะคะ ไฟฟ้านะคะ เจ้าของกำลังเดินสายไฟมาให้เนาะ ไฟฟ้าเนี่ยจะแล้วเสร็จเนี่ย ภายในสิ้นปีนี้นะคะ น่าจะแล้วเสร็จเจ้าของจะดำเนินการให้เนาะ นี่วิวเขานะคะ นี่วิวเขาสวยๆ แล้วก็ได้ธรรมชาติ ด้านในนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ด้านนี้เป็นจะเป็นสวนทุเรียน ด้านนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะคะ ที่ทำบ้านตากอากาศเนาะ แปลงที่สองนะคะ แปลงที่สองจะขนาดหนึ่งร้อยสี่สิบตารางวา น่าจะกว้างประมาณสิบเจ็ดเมตรนะคะ นี่ ตามธงนี่เลย แปลงที่สอง นะคะ แปลงที่สองเนี่ยจะราคาตารางวาละ สามพันสองร้อย บาทนะคะ จะติดถนนด้านเดียวเนาะ แปลงที่สามนะคะ แปลงที่สามจะขนาดหนึ่งร้อยสามสิบตารางวา หน้ากว้าง สิบหก เมตร ยาว สามสิบสาม เมตร เหมือนกันเลยนะ ตรงนี้นะคะ ความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สิบ เมตรนะคะ นี่แปลงที่สาม แปลงที่สาม ร้อยสามสิบ ตารางวา ราคาตารางวาละ สามพันสองร้อย บาทนะคะ ส่วนแปลงที่สี่นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ตารางวา ตารางวาละ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ตารางวา หน้ากว้างประมาณ สิบแปดจุดสี่ เมตรนะคะ สิบแปดจุดสี่ ยาวประมาณ สามสิบสาม เมตรเหมือนกันเลยทุกแปลงเลยนะคะ รูปแปลงค่อนข้างสวยเนาะ ถ้าใครมีงบน้อยนะคะ ซื้อแปลงที่หนึ่งกับแปลงที่สี่เนาะ แล้วก็มาแบ่งเพื่อนกันนะคะ คนละประมาณ เจ็ดสิบ กว่าตารางวานะคะ แบ่งกันซื้อนะคะ ก็สามารถแบ่งกันได้เลยเนาะ อืม สำหรับคนที่แบบอยากมีที่ดินต่างจังหวัดนะคะ ก็แบ่งกันซื้อ เพราะว่าราคาของ อย่างตัวอย่างแปลงที่สี่นะคะ เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ตารางวาเนี่ย ตารางวา สามพันห้าร้อย เนี่ย ตกอยู่ ห้าแสนสามหมื่นสองพัน บาทนะคะ ถ้าลูกค้าหารสองนะคะ ก็เหลือ สองแสน กว่าบาทนะคะ สองแสนหกหมื่น กว่าบาทเนาะ อันนี้ก็ ก็สวยนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นอำเภอเมืองนะคะ แล้วก็ได้พื้นที่อยู่ประมาณ เกือบ แปดสิบ ตารางวานะคะ ถ้าไปเทียบกับบางอำเภอ เช่นไปเทียบกับบ้านนานะคะ ตรงนี้น่าจะถูกกว่าบ้านนาอีกนะคะ นี่ เพราะตรงนี้อยู่เขตอำเภอเมือง อำเภอเมือง ตำบลพรหมณีเนาะ ถ้าพิกัดใกล้เคียงนะคะ ก็จะเป็นตัว แยกจปรนะคะ โลตัสเซเว่นอีเลฟเว่น ตลาดนัดนะคะ ก็จะห่างจากที่ดินแปลงเนี้ยประมาณ สอง กิโลนะคะ สโมสรเขาชะโงกนะคะ โรงพยาบาลจปรนะคะ ในจปรเนี่ยจะห่างจากที่ดินแปลงเนี้ยประมาณ ห้า กิโลนะคะ โรงพยาบาลนครนายก โลตัสนครนายกนะคะ ห่างจากที่ดินแปลงเนี้ยประมาณ สิบสอง กิโลนะคะ เขื่อนขุนด่านนะคะ ห่างจากที่ดินแปลงนี้ ยี่สิบ โลนะคะ แล้วก็ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตห่างจากที่ดินแปลงนี้ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเนาะ ตรงนี้นะคะจะตั้งอยู่ที่หมู่ สิบเจ็ด นะคะ ตำบลพรหมณีเนาะ เหล่งทวนเนื้อที่อีกทีหนึ่งเนาะ แปลงที่หนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ตารางวา ราคาตารางวาละ สามพันห้าร้อย บาท แปลงที่สองนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางวา ราคาตารางวาละ สามพันสองร้อย บาท แปลงที่สามนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางวา ราคาตารางวาละ สามพันสองร้อย บาท และแปลงที่สี่นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ตารางวา ราคาตารางวาละ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ตอนนี้นะคะเจ้าของ รีบขายนะคะ เพราะว่าเจ้าของต้องการใช้เงินนะคะ เดิมเจ้าของเปิดอยู่ตารางวาละ สามพันเก้าร้อย บาทเนาะ ถ้าลูกค้ามาซื้อนะคะ ราคาก็มาคุยกับเจ้าของได้เลยเนาะ โฉนดเป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จอนะจ๊ะ โฉนดพร้อมโอนเลย หากลูกค้าสนใจที่ดินนะคะ ลูกค้าสามารถโทรหาเหล่งได้นะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หก หก ห้า สี่ หนึ่ง หรือจะแอดไลน์มาที่ แอท แอล อี เอ็น จี เจ็ด แปด เก้า ได้นะคะ หากลูกค้าฟังไม่ทันลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้นะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปดูเพื่อนบ้านเนาะ นี่เขาเดินท่อประปาลอยไว้ให้นะคะ จะเป็นเพื่อนบ้าน นี่จะเป็นบ้านสวนทุเรียนนะคะ ปลูกทุเรียน นี่จะเป็นบ้านสวนตากอากาศจะอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้ามาทำบ้านสวนนะคะ เหมาะมากๆเลย ธรรมชาติ เดินทางจากกรุงเทพก็สะดวกนะคะ แปลงที่สี่จะเป็นถนนสองด้านเนาะ ถนนคอนกรีตของเราอะค่ะ ก็จะสุดอยู่ตรง แปลงที่หนึ่งของเรานะคะ เดี๋ยวมีงบเดี๋ยวเจ้าทางอบต.ค่ะ จะขยายเพิ่มมาอีกเนาะ ตอนนี้สุดแปลงที่หนึ่งก่อนเนาะ บ้านสวน สวยๆนะคะ ตร